สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับ เป็นรุ่นซิงเกิลคอนโดนะครับ Full Option Single Condo นะครับหรือโค้ดก็คือ BL หกสิบขีด บี หนึ่ง นะครับผม BL หกสิบขีด บี หนึ่ง นะครับเป็น Full Option นะครับ Full Option อย่างไรนะครับก็เรามาดูกันนะครับก็คือนี่นะ Full Option นะครับก็จะมีถาดนะครับตอบโจทย์กับ ผู้ใช้งานนะครับที่ต้องการเปลี่ยน มูลไก่นะครับหรือว่าขี้ไก่นะนะครับ ก็ทำความสะอาดได้เลยนะครับผม ก็ดูประตูนะครับประตูก็เป็นบานเต็มนะครับบานเต็มออกแบบมาก็คือตอบโจทย์สำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่สวยงามนะครับสำหรับ ประกวดนะครับหรือว่าเลี้ยงไก่ไว้ดูเล่นนะแต่ว่าเป็นประเภทที่นะกรงเนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูนะครับก็มีตะแกรงนะครับตะแกรงนี้ก็เหมาะกับ ผู้ใช้งานนะครับหรือผู้เลี้ยงนะที่ต้องการความสะอาดของตัวไก่นะครับผมซึ่งก็มีฟังก์ชันให้เลือกว่าจะใช้ตะแกรงหรือไม่ใช้ตะแกรงก็ได้นะครับผมถ้าไม่ใช้ตะแกรงเราก็ถอดออกนะครับผมถอดออก นะครับหรือนะครับลิ้นชักเนี่ยเราก็ถอดออกได้เลยทำความสะอาดนะครับเวลาเราถอดตะแกรงออกแล้วนะครับเราก็ใช้สำหรับกรงผสมกรงผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับหรือตัวน้อยๆนะครับเราก็เอาทรายหยาบทรายป่นใส่ไปในนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งก็ทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทรายใหม่นะครับของเรานะครับทนทานมาตรฐานทนทานมั่นคงนะครับสเปคมีเป๊ะๆเลยนะครับทุกใบนี่ซ้อนกันนี่โอ้โห เข้าทรงกันได้ดีเลยนะครับผมเรามาดูนะครับเนี่ยเรามาดูกันให้เห็นเลยนะครับ เนี่ยไม้นะครับวัสดุเนี่ยที่เราใช้เนี่ยคือเกือบเกือบสองนิ้วหรือว่าเรียกว่านิ้วหกหุนนะครับผมเอาพูดง่ายๆเกือบเกือบสองนิ้วแล้วกันนะครับโดยส่วนใหญ่ทั่วไปกรงนะครับก็ไม้เป็นไม้นิ้วนะครับแต่ไม่ถึงนิ้วแต่ของเรานะครับดูว่าใหญ่มากเลยนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ หนานะครับเนี่ยใช้ผมนี่ใช้สามปีไม่เป็นไรเลยนะครับแค่ว่าอย่าให้มันโดนความชื้นอย่าให้มันผากฝนอะไรมากนะครับวัสดุด้านหลังนะครับก็เป็นผนัง นะครับผมเป็นผนังไม้นะครับข้างล่างก็เป็นยิปซัม นะครับผมอันนี้ทนทานมั่นคง เขาบอกเลยว่าห้าปีนี้โหสบายๆเลยนะครับผม ดูการเข้ามุมนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับนี่ก็มีระบบไฟนะครับเปิดปิดสวิตช์ไฟเปิดปิดนะครับแล้วก็มีจุดติดตั้งใส่หลอดไฟนะครับผมนำไปใส่หลอดไฟได้เลยนะครับก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานนี่ full option ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมโอเคนะครับผมกรงไก่และคอนโดบ้านบังลิกนะครับ ลำลูกกาปทุมธานีนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับผมศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับ บ๊ายบาย